ครับสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ ก็แอดเดินทางมากก็เลยมาผ่านมาเห็นองค์ปู่อยู่นี่นะครับเนาะ FC ครับ ก็เลย เข้ามาหาเจ้าของสถานที่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่น บ่ให้ออกสื่อเพิ่นนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะเพิ่นเลยว่าให้อนุญาตให้ถ่ายทำได้แต่ว่าบ่ให้ออกสื่อเพิ่นสื่อเจ้าของเพิ่นนะครับ FC ครับ แต่ว่า ถามว่า บอก สื่อ นั่นได้บ่บอกสื่อสถานที่ได้บ่บอก ได้แต่ว่าเป็นถ้ำตาทิพย์ครับ FC ครับ ถ้ำตาทิพย์นี่ครับเนาะ ผู้เพิ่นเดินทางมาปฏิบัติธรรมเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้โชคกันทุกงวด ครับ FC ครับ ได้โชคกันทุกงวดนะครับโดยที่ว่าเพิ่นก็มาขอจากพ่อปู่แม่ย่านี่แหละนะครับเนาะ FC ครับ แอดก็เลยมาขออนุญาตเพิ่นว่าอนุญาตให้ถ่ายทำได้แต่ว่าเพิ่นสิให้เพิ่นเว้าประวัติเพิ่นว่า บ่เว้าดอกว่าซั่นว่าเพิ่นบ่เว้าเนาะครับเนาะแต่ว่าให้ถ่ายทำไปนะครับเนาะ คือกับเพิ่นก็มีความจำเป็นของเพิ่น นะครับเพิ่นก็ได้ ให้ไปขอเอา โชคลาภเอาได้กันทุกคนนะครับ FC ครับ แล้วแต่บุญสัมพันธ์ของผู้ใดสิมีว่าซั่นว่า คันมีบุญวาสนา โชคลาภกับบังเกิดนะครับเนาะแอดก็เลยมาขอให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ เพราะว่าวันที่ 16 มีนาคม 2566 นี้นะครับเนาะขอโชคลาภให้กับ FC ทุกท่านทุกคน ก็ คุณแม่เพิ่นก็เลยพาเขาไปกราบปู่อยู่ด้านในไปกราบหยังกับไปกราบปู่คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระอรหันตุพระองค์นะครับเนาะระลึกถึงพระคุณอันใหญ่หลวงของเพิ่น แล้วก็ออกมาหาพ่อปู่ พ่อปู่หยังก็คงสิเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองครับ FC ครับ ตรงนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเอาธูปมาให้เอาเทียนมาให้ ไล่ไปจุดธูปจุดเทียนขอโชคเอานะครับเนาะ เฮาสิได้ไปเลาะไปเมืองครับ FC ครับว่า โชคลาภที่เพิ่นมาได้หั่นเพิ่นได้อยู่ไสแน่นะครับเนาะ FC ครับบางคนก็เห็นอยู่ต้นไม้ บางคนก็เห็นนำต้นบักฮุงบางคนก็เห็นนำองค์ปู่องค์ย่าครับ FC ครับ เอาสิพาไปเบิ่งไกลๆครับว่า มีโชคลาภ สิได้แนวทางตัวใดเนาะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับ ส่วนตัวเลขสิได้อยู่ตัวใดกลับไปเลาะเบิ่งกับแอดครับ FC ครับ ครับ อันนี้ก็คือ สิพา FC ย่างเข้าไปเบิ่ง ด้านในของปู่และย่าเนาะครับเนาะ เข้าไปจุดธูปกล่าวคำบูชาปู่ย่าแล้วค่อย หาตัวเลขนะครับ FC ครับ เพิ่น ก็ให้โอ้องค์งามอีหลีครับ FC ครับเดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆก็งาม แล้วนะครับเนาะ ก็ว่า เพิ่นบอกว่าอยู่ว่าครับ FC ครับแล้วแต่บุญวาสนาเด้อครับเด้อ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะครับเนาะผู้บางคนเห็นอยู่ฝ่ามือผู้บางคนเห็นอยู่ ฝ่าเท้าของเพิ่นผู้บางคนเห็นอยู่องค์ของปู่ครับ FC ครับ มื้อนี้แอดกะสิ จุดธูปบอกให้เพิ่นมาจุดธูปเพิ่นว่าบ่จุดให้จุดเองท่านเด้อครับ FC ครับ ธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะ FC ครับ ครับ FC ครับบาดนี้แอดก็มา ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะได้จุดธูปเอาไปแล้วเรียบร้อยครับ FC ครับส่วนสิเป็นเลขตัวใดเฮาก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึงนะครับเด้อเดี๋ยวนี้แอดสิพาย่างเบิ่งองค์ปู่ก่อนเนาะครับเนาะ ย่างเบิ่งองค์ปู่องค์ย่าก่อน เอาบาดนี้ พัดเห็นแตนตัวหนึงมันมาเฮ็ดทางอยู่นี่ครับ FC ครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ ส้มบารมีปู่ย่าครับ FC ครับ เห็นอีหยังว่างอยู่ตักปู่ย่านี่ มันหยังครับมันว่างอยู่ตักขนาด มันแดดคักโพดครับ FC ครับ แดดคักโพดเนาะครับเนาะก็เลยบ่เห็นคัก นะ โอ้ยแดดคักโพดปู่เอ้ย ยามก็เป็นเที่ยงพอดีครับ FC ครับ เป็นเที่ยงพอดี นะครับเนาะ เป็นเที่ยงพอดีก็เลย แดดคักแดดแจ่มครับ FC ครับ เพิ่นว่าเพิ่นผู้เพิ่นมาโชคเพิ่นเห็นอยู่ ฝ่าเท้าปู่เด้ครับ FC ครับ แต่ละครั้งนะแต่ว่าเพิ่นว่าให้มาถ่ายเอาแต่เพิ่นเล่าให้ฟังปู่สิประทานโชคลาภให้ครับ ทุกๆคน ด้วยเบิ่งอยู่ฝ่าตีนฝ่าเท้าเพิ่นนี่เด้อครับเด้อ เอา เบิ่งไปครับ FC ครับว่าเห็นตัวใด ใช่ล่ะ มืดคักโพดเนาะครับเนาะ มันแจ้งคักโพดครับบ่มืดดอก แจ้งคักโพดเลยเลี้ยวบ่เห็นครับ FC ครับ เอา ให้ FC เบิ่งจักคราวแล้วก็ นะ คันเห็นตัวเลขตัวใดแอดก็สิขึ้นเฮ็ดเป็นกระพริบไปเด้อครับเด้อ แล้วมันแจ้งนะครับเนาะ ก็เหลียวบ่เห็นตัวเลขครับ FC ครับ เอา ก็สิไปลุ้นเอาแต่เลขธูปครับ FC ครับ เอา แต่ว่าแอดเห็นเข้าๆ อยู่นี่คือ เห็น 4 ตัวเดียวครับ 4 หยังล่ะครับ FC ครับ นิ้วตีนมันก็ 5 เนาะครับเนาะ ก็สิบ่ 45 ซะบ่ครับ FC ครับ 45 54 ซะบ่ เอา เห็นจั่งใดเว้าไปจั่งซั้นก่อนครับ FC ครับ เพราะว่าเลขธูปของบ่เห็นเนาะครับเนาะ สิตรงกับเลขธูปบ่ เดี๋ยว FC เดี๋ยวแอดสิไปพาไปเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เห็นนี่นะครับเด้อ เลข 4 อยู่นี่ครับ FC ครับ นี่เลข 4 ครับ นี่ครับเลข 4 นะครับเนาะ เอา กล้วยต้นเตียนเตียนอยู่ครับ เห็นเลข 4 อยู่หั่น นิ้วตีนเพิ่น 5 ก็เป็น 4554 แล้วครับ ไป บาดนี้ไปเบิ่งเลขธูป ลุ้นเลขธูปไปนำกันครับ FC ครับ ว่าสิเป็นตัวใด เอา เลขธูปเป็นตัวใดล่ะครับ FC ครับ ใช่ละครับ เอา โอ้ แต่แดดส่องหลายจนเหลียวบ่เห็นตัวเลขเลยครับ FC ครับ จักมันเลขอีหยังครับ โอ้ เลข 9 ครับ FC ครับ เลข 9 ครับ ตัวแรกเลข 9 เอามาเบิ่งตัวที่สองพร้อมๆ กันครับ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ หยุดได้บ่เนาะบัดเนาะ บ่เห็นเลยครับ FC ครับ จักสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ FC ครับ เบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยครับเด้อ โอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าบ่เห็น โอ้ แจ้งครับ ครับ FC ครับ บ่ได้เอาฮ่มเอาหยังขึ้นมาตั้ง ก็เลยบ่เห็นฮอดคลิปว่าคลิปเจ้าของเดินบ่ครับ FC ครับ แต่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อครับ FC ครับ ครับเนาะ เอา เลข 8 ครับ FC ตัวที่สองครับ เลข 8 เอา ตัวที่สามบัดนี้ครับ FC ครับ ลุ้นไป ตัวที่สามนี่มันคือเลข 9 คือกันแท้ครับ FC บัดนี้นะครับเนาะ ตัวที่สามนี่เป็นหัวโคโลนี่บ่แม่นเลข 9อีกบ่ครับ เอฟซี ครับ เอาพุ่นไปเนาะครับเนาะ สาธุเด้อปู่เด้อ ขอให้ปังๆ เด้อปู่เอ้ย ครั้งแรกที่ผู้ข้าเดินทางมา มาขอโชคขอลาภกับปู่ ขอภูมิรุกขเทวดาแม่ธรณี จงเป็นสักขีพยานให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ โอ้ย มัน 989 บ่เนาะครับ เอฟซี บัดเนาะ เอา เบิดแล้วครับ แจ้งคักแจ้งแน่หลาย มันเที่ยงพอดีครับ เอฟซี ครับ ก็เลยเห็นเที่ยงพอดีเนาะครับเนาะ เอา แม่นอีหลีนะครับ เอฟซี 989 ล่ะครับ คันแม่นเด้อครับเด้อ โอ้ย แม่นอีหลีครับ เอฟซี ครับ 989 ครับ เอฟซี ครับ เห็นชัดเจน เอา 989 เด้อครับเด้อ ขอให้เอฟซีของพ่อไสวทุกคนจงร่ำจงรวย จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครับ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะ อยู่ถ้ำตาทิพย์ครับ เอฟซี ครับ มื้อนี้มาถึงถ้ำตาทิพย์เด้อครับเด้อ เอฟซี ครับ ขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้มาเว้าให้ เพิ่นว่าให้มาเอง เพิ่นเอาธูปให้มาจุด แล้วก็ได้มาจุดขอโชคขอลาภเนาะครับ เอฟซี ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติไปเพียงส่ำนี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ